สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์ พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกศูนย์ นั้น จะต้องบอกว่าเป็นช่วงเดือนแห่งความรีบเร่ง ในเรื่องของงาน เป็นช่วงเดือนแห่งความทุ่มเท เป็นช่วงเดือนแห่งความเอาจริงเอาจังในเรื่องของการงาน ตามการโคจรของดวงดาวแล้วบอกไว้ชัดเจนว่าคุณจะมีความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการงาน คุณจะมีโชคดี คุณจะมีข่าวดี คุณจะได้รับการสนับสนุนในลักษณะว่า สนับสนุนหนุนคุณมากกว่าคนอื่น สำหรับทำงานแบบมีเจ้านาย มีลูกน้อง หรือมีระบบการบังคับบัญชา สังเกตดูให้ดีนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคม เจ้านายจะให้คุณประโยชน์กับคุณมากทีเดียว อีกในหนึ่งจะหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องโชว์ฝีมือ เป็นช่วงที่คุณจะต้องทุ่มเททำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จ ให้มันเป็นที่ถูกตาต้องใจกับผู้คนรอบข้าง และแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่ง เอ่อ เครื่องการันตีในความสามารถของตัวคุณเอง มันจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีมากสำหรับคุณในการที่คุณจะทำผลงานในชิ้นต่อๆไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินจะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันนั้น การเงินจะมีใช้ตลอดทั้งเดือนไม่ติดขัด แต่ก็จะไม่ได้เก็บ ปีนี้ไอ้ที่โทษนะครับ เดือนนี้คือเดือนพฤษภาคม คุณจะคิดเก็บเงินเมื่อไหร่ คุณจะต้องได้ซื้อของชิ้นใหญ่ๆเมื่อนั้น ในช่วงเดือนพฤษภาคม เป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ส่วนในเรื่องความรักก็จะต้องบอกว่าความรักในช่วงเดือนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอะไรมากนัก ชาวลัคนาราศีกันที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็ยังดำเนินไปได้ อีกในหนึ่งจะหมายความว่าคนที่โสดแล้วกำลังดูกันอยู่นะครับ ผู้หญิงชาวราศีกันนะครับ ให้มองผู้ใหญ่ที่แก่กว่าหลายๆปีเข้าไว้ ส่วนผู้ชายชาวลัคนาราศีกันก็ให้มอง ผู้หญิงซึ่งมีอายุน้อยกว่าหลายๆปีเข้าไว้ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ความรักมันสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักก็ยังดำเนินไปนะครับ ยังไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไรในช่วงนี้ ส่วนสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้นจะต้องบอกว่าให้ขับรถขับราระมัดระวังนิดหนึ่ง และใครก็ตามซึ่งสุขภาพไม่ค่อยดี ไม่ค่อยปกติมาก่อนหน้านี้ คุณอย่าดันทะลึ่งดันหาไปเล่นกีฬาที่มันโลดโผน กีฬาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันโลดโผนหรือจะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว ให้ระมัดระวังนะครับ อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกศูนย์ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ